คุณครู
ฮะ
อันอยู่โรงเรียนนี่ปกตินี่สอนอิหยังแหน่
อืมก็สอนนักเรียนล่ะเนาะ
โอ้หมายถึงว่าสอนวิชาอิหยังแหน่ซั้นเดะแต่ละมื้อแต่ละเดย์นี่นะ
อืมอืม ก็ว่าซั่นแหน่
เออ
ก็สอนเบิดนั่นล่ะยาย
อืม
กอกะโอ้โอ้โอ้กอไก่ฮอดฮอนกฮูก
อืม
หนึ่งฮอดร้อย A ถึง Z
อืม
A N มด B เบิดนก C cat แมวสินะ
อ๋อ
สอนหลักคำศัพท์ง่ายๆพื้นฐานพื้นฐานก็
เออ
สอนให้เขาได้รู้ได้เรียนเบิดนั่นล่ะ
อืม
อืม
ภาษงภาษาก็ได้ตั่วซั้นเนาะ
อืมได้แล้วเนาะยาย
โอ๊ยเก่งเนาะ
เก่งแล้วเนาะ
อันนี้ภาษาอังกฤษอิหยังนี่
บักม่วงโอ้โอ้ขอโทษขอโทษ mango
โอ้ mango บักพริก
เผ็ด
โอ๊ยบ่แม่นภาษาอังกฤษนี่แหมเขาว่าจั่งใดบักพริกน่ะ
Chili
โอ้เป๊ะอีหลีว่ะ
หือ
ช้อนช้อน
Spoon
ป๊าดของแท้อีหลีว่ะอันนี่เด้อันบินอยู่นี่เด้แมงวันนี่
Air Force One
อือมันแม่นอยู่บ่ล่ะคุณครู
อืมแม่นแล้วเนาะ
หือจั่งใดเกาะว่าใหม่ดู
แอร์บ่
เออ
เออก็สายการบิน
อืม
Force ก็ความเร็วสูง
อืม
One ก็แมงวันหนึ่งโต
อืม
รวมๆแล้ว Air Force One
โอ๊ยแม่นบ่น้อบัดทีนี้
สิถามหยังอีกบ่
อันนี้เด้นี่เด้นี่เด้อ่านว่าหยังนี่
เบิดแล้วบ่ เลอฟา
เอ้าบ่แม่นเลฟ้าบ่
โอ๊ย
เอ้า
อันนี้เป็นภาษาสเปนก็อ่านว่าเลอฝันละ
โอ้
เป๊ะบ่ล่ะ
เป๊ะอีหลีเลิศ
เบิดแล้วบ่แนวสิถาม
บ่สอแล้ว
小姐，厕所在哪里？
หือภาษาจีนกลางเดะนี่
เออจริงกลางหั่นล่ะแม่นๆๆ
แปลแปลให้ฟังดู
เว้าอีกแหน่เว้าอีกแหน่
厕所在哪里？
อ้าว
อืมมันว่าจั่งใดเออ
โอ้
หือ
คือออกแล้ว
ว่าจั่งใดล่ะ
เราบอกว่า
เออ
เจ้านั้นอย่าสอข้อยหลาย
โอ๊ยพ่อใหญ่นี่ก็จั่งแม่นมาจอบฟังเราแต่โดนแต่ใดเลยโอ๊ยงึดหลาย
我肚子痛。
อืม แหน่แปลว่าหยังดิเอาไหนดู
โอ้
อืม
โอ้
เออ
เราถามว่าประตูอยู่ทงแม่นบ่
อืม
แม่นจ้ะแม่นแม่น
เออ
赶快了，小姐，
อืม
赶快！
แม่มึงจั่งใดล่ะฮึเว้าหยังอีก
เดี๋ยวเด้อ ควายอยู่ทุ่ง ควายอยู่ทุ่ง
โอ้ควายอยู่ทง
อืม
โอ้ควายอยู่ทงพุ่นเด้อควายอยู่ทง เออ
厕所在哪里，小姐？我肚子痛，赶快了，小姐。
เออเรียบเรียงคำเว้าไหมดูล่ะเอาไหมดู
เพิ่นบอกว่า
เออ
เจ้านั่นอย่าสอข้อยหลาย
อืม
แล้วเลาก็ถามต่อว่าพ่อตู้เลี้ยงควายอยู่ทุ่งแม่นบ่
โอ้ยแม่นแม่นอยู่ทงเด้อ
哈，哦哦，小姐，我我肚子痛了。
อยู่ทงอยู่ทง โอ้ มันแม่นอยู่บ่ล่ะครูอุ้ม
แม่น
在这里厕所，肚子痛了，小姐。哦，好的，我肚子痛啊，哪里？在哪里，小姐？没有了，没有了。哦，在这里啊，在这里啊，小姐。